มหาช้างเอราวัณ ช้างทิพย์ผู้ค้ำจุนฟ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาล มีช้างเผือกตัวหนึ่งถือกำเนิดขึ้นจากเมฆหมอกและสายลม ช้างตัวนี้มีนามว่าเอราวัณ เอราวัณเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขาใหญ่โตจนสามารถค้ำจุนจักรวาลได้ และแล้วเขาก็ได้พบกับพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทพแห่งสวรรค์ พระอินทร์ทรงตรัสว่า เอราวัณเอ๋ย เจ้าคือผู้ที่ข้าตามหามานาน จงมาเป็นพาหนะคู่บารมีของข้าเถิด เพื่อปกป้องและค้ำจุนโลกนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระอินทร์และเอราวัณก็เดินทางไปทั่วทั้งสามโลก เศียรทั้งสามของเอราวัณมองเห็นทุกสิ่ง ทั้งความสุขและความทุกข์ของมนุษย์ แต่แล้ววันหนึ่ง พายุร้ายที่เกรี้ยวกราดก็พัดกระหน่ำ สวรรค์สั่นสะเทือน แผ่นดินแตกระแหง โลกกำลังจะแตกสลาย เอราวัณใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีค้ำยันแผ่นฟ้าไว้ด้วยงาอันแข็งแกร่ง พระอินทร์ทรงใช้พระวชิระนำทางให้เอราวัณ พายุสงบลงในที่สุด โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เอราวัณทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เอราวัณไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะของพระอินทร์เท่านั้น แต่เขาคือผู้พิทักษ์ ผู้ค้ำจุน และเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ตราบจนทุกวันนี้ เรื่องราวของเอราวัณยังคงถูกเล่าขาน ช้างทิพย์ผู้ค้ำจุนฟ้า ผู้เป็นตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ และเอราวัณก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่เสมอ เฝ้ามองดูโลกจากเบื้องบน เป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล